บริษัทขายคอมพิวเตอร์นะครับเขารับประกันซ่อมฟรี หก เดือน ทั้งอะไหล่และค่าแรงนะครับให้กับลูกค้า โดยในเดือนกันยายนนะครับ บริษัทขายคอมพิวเตอร์ได้จำนวน สามสิบ เครื่องในราคาเครื่องละ สองหมื่น บาทนะครับ บริษัทได้ประมาณค่าใช้จ่ายในการรับประกันความเสียหายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขาย ก็คือว่าขายไป สามสิบ เครื่อง ราคาต่อเครื่อง สองหมื่น นั้นคูณกันได้เท่าไหร่ก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นก็คือหนี้สินทั้งหมดที่กิจการนั้นจะต้องไปชดใช้ให้กับลูกค้าในอนาคตนะครับ ในโจทย์บอกต่อไปว่านะครับ ในเดือนกันยายนลูกค้านำคอมพิวเตอร์มาให้ซ่อม โดยมีต้นทุนค่าแรง สี่พัน บาท และค่าอะไหล่ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่พัน และ หนึ่งพันสองร้อย นั้นเป็นความรับผิดชอบของบริษัทที่ขายคอมพิวเตอร์นะครับ เขาจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับลูกค้านะครับ คำถามบอกว่าอยากจะทราบว่าในงบดุลของบริษัทขายคอมพิวเตอร์นั้นมีหนี้สินณวันสิ้นเดือนกันยายนเท่ากับกี่บาท เราก็ลองมาดูกันนะครับ ในตอนแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าบริษัทนี้จะต้องประมาณการหนี้สินทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมาคำนวณราคาขายกันก่อน ในเดือนนี้ขายเท่ากับ สามสิบ เครื่อง เอา สามสิบ นะครับ คูณ สองหมื่น นะครับ ต่อเครื่องนะครับ จะเป็นตัวเงินจากการขายทั้งสิ้นก็คือ หกแสน บาท แล้วเขาบอกว่าเขาประมาณการหนี้สินที่จะต้องรับประกันความเสียหายให้กับลูกค้านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าขาย ดังนั้นเราก็นำ หกแสน คือมูลค่าขาย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอัตราที่ประมาณการหนี้สินนะครับ ก็คือ หกหมื่น บาท หกหมื่น บาท ก็คือหนี้สินที่คาดว่าจะต้องชดใช้ให้กับลูกค้าทั้งสิ้นนะครับ คือ หกหมื่น บาท คราวนี้ในเดือนนี้นะครับ มีลูกค้ามาขอให้ซ่อมเนี่ย เป็นค่าแรง สี่พัน และค่าอะไหล่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ดังนั้นไอ้ สี่พัน และ หนึ่งพันสองร้อย นั้นจะต้องทำให้หนี้สินลดลง เพราะว่าได้มีการชดใช้ให้กับลูกค้าไปแล้ว หนี้สินที่เคยมีอยู่เท่ากับ หกหมื่น นะครับ ก็จะต้องลดลงไปนะครับ ลดลงไปเท่ากับ สี่พัน บวก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อย มาจาก สี่พัน ค่าแรงนะครับ แล้วก็ค่าอะไหล่รวมกันนะครับ ก็คือ ห้าพันสองร้อย หนี้สินทั้งสิ้นที่ประมาณการคือ หกหมื่น นะครับ เราก็นำ หกหมื่น ไปลบกับ ห้าพันสองร้อย นะครับ เอามาลบกัน ลบกันก็จะเหลือเท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ก็คือหนี้สินที่ยังคงเหลืออยู่ณวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ คำสั่งถามว่าหนี้สินที่เหลืออยู่ณตอนสิ้นเดือนกันยายนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็ตอบข้อกอไก่นะครับ ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ